ดาว ดาวเป็นยังไงลูก ดาวกลับมาแล้ว ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมลูก แล้วพ่อล่ะลูก ทำไมพ่อไม่กลับมาพร้อมกัน
พ่อตายแล้วแม่
เจ้าดาวตอบคำถามแม่สั้นๆพ่อตายแล้ว สร้างความตกใจกับผู้เป็นแม่
ดาว พ่อลูก พ่อสัญญากับแม่แล้ว พ่อจะกลับมาหาแม่ดาว ทำไมพ่อทิ้งแม่ไปแบบนี้ล่ะลูก ทำไมพ่อต้องโกหกแม่ด้วยดาว ดาว
แม่
พ่อทิ้งแม่ไปแล้ว โอ้จะกลับมาหาแม่ดาว
แม่ฟังฉันนะแม่ พ่อไม่อยู่เพื่อเราแล้ว นับต่อจากนี้ไป แม่ต้องเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อนะแม่ พ่อบอกกับฉัน ว่าแม่คนเดียวเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แทนพ่อได้ ฉันเอาชุดดำมาให้แม่เปลี่ยนแล้ว
ดาว
แม่เปลี่ยนใส่ชุดดำและขึ้นมาเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อนะแม่
ดาว
ฉันขอร้องนะแม่ หัวหน้าโจรเราจะขาดผู้นำไม่ได้ ถ้าจะไม่ยอมไม่ซ่องโจรเราต้องล่มสลาย ทุกคนรอแม่ แม่เปลี่ยนใส่ชุดดำนะแม่
ดาว
เดี๋ยวขอร้องนะแม่
ดาวเห็นไหมลูก
นะแม่
เราไม่เหลือใครแล้วดาวเห็นไหม ชีวิตการเป็นโจรมันไม่มีอะไรดีนะลูก เราเลิกเป็นโจรกันเถอะลูกนะลูกนะ ไปทำมาหากินตามภาษาแม่ลูก ลำบากแค่ไหนแม่ยอมทุกอย่าง ขอแค่ดาวมีชีวิตรอดปลอดภัย แค่นี้แม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นะลูกนะ เราเลิกเป็นโจรนะลูก
แม่ แต่เราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะแม่ ลูกน้องเราตั้งหลายคน เขาจะกินจะอยู่กันยังไง
ดาว
แม่ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำเถอะแม่
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองเถอะลูก ดาวอย่าก่อเวรสร้างกรรมอีกเลยนะลูกนะ แม่ขอนะดาวนะ แม่เหลือดาวคนเดียวแล้ว แม่ไม่อยากเสียดาวไปอีกคนหนึ่งนะลูก ดาวนะลูกนะเลิกเป็นโจรเถอะลูก
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ ไม่เปลี่ยน
บอกว่าให้ไปเปลี่ยน และมาเป็นหัวหน้าโจร
แม่ไม่ทำ แม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
เอ่ยวาจาก้าวร้าวผู้เป็นแม่ ทั้งที่ไม่เคยพูดมาก่อน
แม่ควรจะช่วยสืบสานควรช่วยจัดการ ช่วยแก้
ดาวพอเถอะลูก
ยื่นชุดดำ รีบใส่เถิดแม่ อย่ามัวเล่นแง่งุนงาน
นะลูกนะ
เห็นไหม ว่าพ่อยอมพลี เขาตายเป็นผี ถูกเผา เขายอมแลกเพื่อเรา จงเลิกซึมเศร้า ฟุ้งซ่าน
จูเสียพ่อพันผูแม่ไม่อยากเสียลูกไปเลย โอ้เจ้าดาวลูกเอ๋ย กำจับมาเกยมากัน
เราต้องเป็นเจ้า แห่งโจร
แม่ขอหลุดพ้น นิพพาน
อีเดือน
ดาว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดดำ ให้มาเป็นหัวหน้าโจร
ไม่ลูกแม่ไม่เปลี่ยนนะ
บอกให้มึงไปเปลี่ยน
ไม่
บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
ดาว
ด้วยความหน้ามืดตามัว ก้าวร้าวผู้เป็นแม่หวังให้แม่เป็นหัวหน้าซ่องโจรสอดประสานด้วยเราได้ยินเสียงพ่อตลอดเวลา ดาว สิ้นพ่อเสือดำแล้ว
ดาว
คนเดียวเท่านั้น ที่ดูแลซ่องโจรแทนพ่อได้
แม่ลูก
นั่นคือแม่ของมึงดวงเดือน
ดาวแม่ลูก
คนเดียวเท่านั้น
ฉันรู้แล้ว
ที่จะดูแลซ่องโจรได้
ดาวจะผิดนะลูก
คือแม่ของมึงดวงเดือน
เจ้าพ่อ
แก้แค้นให้พ่อด้วย
ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง
ผิดลูกดาว
ฉันสัญญา
แม่
ฉันจะแก้แค้น
ดา
ส่วนประสานเจ้าดาวได้ยินเสียงพ่ออยู่ตลอด เข้าทำร้ายผู้เป็นแม่ของตนเอง
แม่
ดาว
แม่
มึงต้องแก้แค้นไอ้ขุนเดชแทนพ่อให้ได้ มึงต้องฆ่าขุนเดชแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ดาว
ฉันสัญญาพ่อ ฉันจะแก้แค้นแทนแกเอง ฉันสัญญา
ต้องฆ่าขุนเดช
ฉันจะฆ่าไอ้คุณเดชแทนพ่อเอง ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง
ต้องฆ่าไอ้ขุนเดช
พ่อ ฉันรู้แล้ว ไอ้คุณเดช ฆ่าพ่อ ไอ้คุณเดช มันฆ่าพ่อกู
ควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ฉันสัญญาพ่อ ฉันจะแก้แค้นแทนแกเองพ่อ พ่อรอฉันหน่อยพ่อ ไอ้คุณเดช จะฆ่ามึงไอ้คุณเดช
เจ้าดาวกลับกลายเป็นคนบ้าคลั่งไปเสียแล้วครับท่านผู้ชม